จริยธรรมและความรับผิดชอบในการใช้คอมพิวเตอร์กับระบบสารสนเทศ จริยธรรมหมายถึงหลักศีลธรรมจรรยาที่กำหนดขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางปฏิบัติ หรือควบคุมการใช้ระบบคอมพิวเตอร์และสารสนเทศ ซึ่งเมื่อพิจารณาจริยธรรมเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและคอมพิวเตอร์แล้ว สามารถสรุปได้ สี่ ประเด็น ได้แก่ ประเด็นที่หนึ่ง ความเป็นส่วนตัว ความเป็นส่วนตัวหมายถึงสิทธิที่จะอยู่ตามลำพังและเป็นสิทธิที่เจ้าของสามารถที่จะควบคุมข้อมูลของตนเองในการเปิดเผยให้กับผู้อื่น การละเมิดความเป็นส่วนตัวที่เป็นข้อน่าสังเกตดังนี้ ข้อแรก การเข้าไปดูข้อความในจดหมายอิเล็กทรอนิกส์และการบันทึกข้อมูลในเครื่องคอมพิวเตอร์ รวมทั้งการบันทึกแลกเปลี่ยนข้อมูลที่บุคคลเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์และกลุ่มข่าวสาร ข้อสอง การใช้เทคโนโลยีในการติดตามความเคลื่อนไหวหรือพฤติกรรมของบุคคล อย่างเช่น บริษัทใช้คอมพิวเตอร์ในการตรวจจับหรือเฝ้าดูการบริการของพนักงาน ข้อสาม การใช้ข้อมูลของลูกค้าจากแหล่งต่างๆ เพื่อผลประโยชน์ในการขยายตลาด ประเด็นที่สอง ความถูกต้องในการใช้คอมพิวเตอร์ในการรวบรวม จัดเก็บและเรียกใช้ข้อมูล คุณลักษณะสำคัญคือความน่าเชื่อถือได้ของข้อมูล ข้อมูลจะน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใด ขึ้นอยู่กับความถูกต้องในการบันทึกข้อมูลด้วย ดังนั้น การพิจารณาให้ความสำคัญกับบุคคลที่จะเป็นผู้รับผิดชอบ ต่อความถูกต้องของข้อมูลที่จัดเก็บและเผยแพร่ย่อมมีความสำคัญเป็นอย่างมาก ประเด็นที่สาม ความเป็นเจ้าของ ในสังคมของเทคโนโลยีสารสนเทศ มักจะกล่าวถึงการละเมิดลิขสิทธิ์ซอฟต์แวร์ เมื่อเราซื้อโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีการจดลิขสิทธิ์ นั้นหมายความว่าเราจ่ายลิขสิทธิ์ในการใช้ซอฟต์แวร์นั้น ซึ่งลิขสิทธิ์ในการใช้จะแตกต่างกันไปในแต่ละสินค้าและบริษัท บางโปรแกรมอนุญาตให้ติดตั้งได้เพียงเครื่องเดียว ในขณะที่บางโปรแกรมอนุญาตให้ใช้ได้หลายเครื่อง ตราบใดที่เรายังเป็นบุคคลที่มีสิทธิ์ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ซื้อมา การคัดลอกโปรแกรมให้กับบุคคลอื่น เป็นการกระทำที่ต้องพิจารณาให้รอบคอบก่อนว่าท่านมีสิทธิ์ในโปรแกรมนั้นในระดับใดนั่นเอง จรรยาบรรณการใช้สื่อสังคมออนไลน์มีอะไรบ้างไปดูกัน ข้อแรก ไม่ละเมิดและสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น ถัดไป ข้อสอง ให้แหล่งที่มาของข้อความ หรือควรมีอ้างอิงแหล่งข่าวที่นำมาเผยแพร่ สาม ไม่รบกวนผู้อื่น โดยการโฆษณาสินค้า หรือโฆษณาบริการตัวเองบ่อยๆ ข้อสุดท้าย ดูแลและแก้ไขหากตกเป็นเหยื่อจากโปรแกรมอันไม่พึงประสงค์ เพื่อไม่ให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อเช่นกัน ประเด็นที่ สี่ ประเด็นสุดท้าย การเข้าถึงข้อมูล คือการป้องกันการเข้าไปดำเนินการกับข้อมูลของผู้ใช้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง และเป็นการรักษาความลับของข้อมูลอีกด้วย ตัวอย่าง สิทธิในการใช้งานระบบเช่น การบันทึก การแก้ไขปรับปรุง และการลบเป็นต้น ดังนั้น ในการพัฒนาระบบคอมพิวเตอร์จึงได้มีการออกแบบระบบรักษาความปลอดภัยในการเข้าถึงข้อมูลของผู้ใช้ และการเข้าถึงข้อมูลของผู้อื่นโดยที่ไม่ได้รับความยินยอมนั้น ถือว่าเป็นการผิดจริยธรรมเช่นเดียวกับการละเมิดข้อมูลส่วนตัว ในการใช้งานคอมพิวเตอร์และเครือข่ายร่วมกัน หากผู้ใช้งานร่วมใจการปฏิบัติตามระเบียบ และข้อบังคับของแต่ละหน่วยงานอย่างเคร่งครัด การผิดจริยธรรมตามประเด็นดังกล่าวข้างต้นก็จะไม่มีวันเกิดขึ้นนั่นเอง บัญญัติสิบประการมีอะไรบ้าง ไปดูกัน หนึ่ง ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายหรือละเมิดผู้อื่น สอง ต้องไม่รบกวนการทำงานของผู้อื่น สาม ต้องไม่สอดแนมหรือแก้ไขเปิดดูในแฟ้มของผู้อื่น สี่ ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการโจรกรรมข้อมูลข่าวสาร ห้า ต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น หก ต้องมีจรรยาบรรณในการใช้เครือข่ายสังคมออนไลน์ เจ็ด ต้องไม่ละเมิดและสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นการกระทำใดๆก็ตาม แปด ให้แหล่งที่มาของข้อความและอ้างอิงแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ เก้า ไม่กระทำการรบกวนผู้อื่นโดยโฆษณาที่เกินความจำเป็นบ่อยๆ และ สิบ ดูแลและแก้ไขหากตกเป็นเหยื่อจากโปรแกรมอันไม่พึงประสงค์เพื่อไม่ให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อ